ตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ในนำในนำ คัลแลน hateberry ด้วย
ในงานตัวแทนของ Cullen Hateberry นะคะเป็นช่องของ Cullen ค่ะ
วันนี้เรามาเป็นตัวแทนในรางวัลที่เข้าชิงคือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรามาเป็นตัวแทนน้องๆค่ะ
ใช่ไหมครับเราเข้าชิงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เข้าชิงค่ะ เข้าชิงค่ะ
จริงเหรอ
เข้าชิงใน
ใช่ค่ะ
มาย่าส่งชุดมาค่ะมาย่าส่งชุดเอ่อมาว่าดำแดง
สาขา
casual smart casual
เอ้า แต่ไม่ได้บีบรางวัล
ไม่ใช่บีบรางวัลเดียวไม่ได้บีบสีค่ะ
อ๋อ
สีก็ผิด
กระโดดหน่อย
สีก็โดยคนเดียวแล้วก็เราเราเขาชิงรางวัลด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างที่แฟนๆโหวตเข้ามาให้เป็นหนึ่งในห้ารางวัลที่เข้าชิง
โหต้องดีใจเนาะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้รางวัลเอ่อ
เออได้ได้ได้เข้ามาเป็นเออเขาเรียกนะ
คนหนึ่ง
เป็นผู้เข้าชิงเข้ารอบสุดท้ายอย่างเงี้ยครับ
เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลเป็นส่วนหนึ่ง
ก็ต้อง ทางทีมก็ต้องรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับใช่ครับแล้วน้องๆเองก็เช่นกันครับ
ในทีมรู้สึกยังไงบ้างหลายคนก็บอกว่าโหวตอยากให้เราไปร่วมงานร่วมงานในคลิปตัวเอง
ก็ดีใจนะฮะรู้สึกไงครับชอบออกงานค่ะชอบเจอผู้เจอคนค่ะแล้วก็ตาเราจะไม่โฟกัสที่ปิดตาเพราะว่าออกงานแต่เช้าแล้วเราสองคนนะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งไปตำส้มตำมานี่
ใช่
ใช่
ที่ที่อิมแพคเหนื่อยมาก
โอ้แต่ว่าแฟนๆก็ยังแบบว่า ต้อนรับทุกคนในบ้าน
ใช่ครับ ดีอีเวนต์พี่มาย่าเอง
อ่ะ พี่มายาจัดคิวยังไงบ้างสี่คนนักแสดงในสังกัดเรา
ก็ให้ priority กับทุกๆคนค่ะ
อ่ะ
อ่า ก็จัดคิวยังไง อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละคนอยู่ที่ความเหมาะสมของแบรนด์นะคะแต่ละคนมีความเหมาะสมไม่เหมือนกัน
อ่าอ่า
ฉะนั้นก็ต้องดูโปรไฟล์ของเขาดูโปรไฟล์ของ ลูกค้าด้วย แล้วก็ดูโปรไฟล์ของว่าคุณจูนี่เหมาะอะไรน้องแดนเหมาะกับอะไร
เหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับอะไรค่ะใช่ค่ะ
อ่า
อย่างตอนนี้พี่จูดี้มี request ไหมว่างานแบบไหนถึงจะเหมาะกับเราถึงจะรับ
ไม่มี request เลยทางทางทางคุณมาย่าช่วยดูให้ว่าอันไหนเหมาะสมกับพี่แล้วเวลาได้พี่มีงานประจำไหมครับเวลาได้ก็แค่นั้นเลยง่ายๆจบเลยค่ะ
อย่างงานค่อนข้างเข้ามาเยอะเราเลือกยังไงครับเลือกรับงานยังไงให้เหมาะสมกับ
จริงๆจริงๆคุณมาย่าก็ก็เป็นเป็นตัวแทนของบริษัทด้วยส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าอย่างที่น้องๆเคยบอกครับว่าไม่ใช่เป็นผู้จัดการโดยตรงเป็นเป็นทีมของบริษัทเลยครับเราก็เราก็ตัดสินใจร่วมกัน
เราทำร่วมกัน
เรา มีทิศทางร่วมกันใช
ใช่ค่ะ
่อย่างนั้น
เราตัดสินใจร่วมกันเพราะเราเป็นหนึ่งทีม
ใช่เป็นทีมเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาติดต่อเข้ามาเยอะๆพี่มาย่าหนักใจไหมครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่รับอันนั้นทำไมไม่รับอันนี้ทำไมไม่ออก
โห
ไม่ค่ะเรารับทุกคน
<laughs> คือเข้าใจมาย่านะครับว่า คือมันมันมาเยอะมากเลยครับมันก็มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
มันกดดันนะมันกดดันมาพี่จูดี้แรงเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ใช่พี่พี่พี่
พี่มาย่าทำไมไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใจเย็นนะคะรับทุกคนนะคะใจเย็นค่ะ
เออแต่อย่างล่าสุดคุณพรีเซนเตอร์เข้ามาเรื่อยแต่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ที่ใช้จริงๆในคลิป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่ายังไงครับผม
ต้องให้เป็นธรรมชาติของน้องด้วยค่ะ น้องต้องใช้จริง
อ่ แล้วอย่างรายการเวลาติดต่อมาอย่างเงี้ยทำไม ถึงแบบว่าเออยังไม่รับดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้อ่ายังไม่ไม่สะดวกเพราะยังไม่พร้อมค่ะไว้น้องพร้อมอาจจะมีโอกาสนะคะในอนาคต
อ่าใช่
เพราะอย่างล่าสุดพรีเซนเตอร์ที่จะเปิดเดือนหน้าเขาก็ตั้งชื่อตามที่ คุณจองศักดิ์เป็นคนสถาปนาขึ้นมาเลยยี่ห้อนี้
อ่า <laughs> ใช่ไหมฮะ
อ่าคนเกาหลีเขาจะเรียกมิโซค่ะเพราะว่า
อ่าอ่า
จริงเหรอ
กินแล้วมีรอยยิ้ม
จริงเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอาจริง เอาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ก็เลยพี่จองปกติเรียกมิโซอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ใช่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 เรียกในคลิปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้แบรนด์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นมิโซ
หลายคนเลยมองว่าคุณจองศักดิ์มีอำนาจในการที่แบบว่าเปลี่ยนชื่อแบรนด์ได้ด้วย
<laughs> แซวเล่นเขาก็แซวเล่นนะคะเออ
ดีใจแค่ไหนที่หลายคนให้การต้อนรับและยังสนับสนุนมาถึงทุกวันนี้
ดีใจคุณคุณมาย่าดีใจครับอยู่แล้วครับพี่พี่จูดี้เอ่อต้องขอขอบคุณแล้วก็มีความสุขทุกทุกการตอบรับของของแฟนๆอยู่แล้วค่ะ
อ่ะอย่างล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือพี่จูดี้ก็เป็นนักแสดงสังกัดท่านหนึ่งแล้วใช้คำนี้ล่าสุดก็เป็นน้องแดนแล้ว
ค่ะ
ใช
น้อง
อะไร
่
แดน
ที่เขาตัดสินใจที่แบบว่าเออมาทำงานนอกจากเรียนแล้วต้องมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ ให้น้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะปูทางให้น้องให้น้องมีความมั่นใจก่อนแล้วเดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างพี่จูดี้ดูแลน้องไงอย่างวันนี้คือน้องตื่นเต้นหรือว่าน้องร้อน
ทั้งหมดก็ไม่ทันค่ะเพราะว่ารถติดเราเราเผื่อเวลาชั่วโมงครึ่งแต่ว่าสรุปไปไม่ได้เดินทางสองชั่วโมงก็ลงนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะแล้วอย่างเมื่อวานที่ไปโรงพยาบาลเด็กที่ไปที่มาคือยังไงครับผม
อ๋อเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ไปที่มายังไงคุณมาย่า
คืออย่างนี้ค่ะคือว่ายังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ที่ได้ที่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าเป็นการสนับสนุนจากช่อง อ่าช่อง
คือคือคืออย่างนี้
Subscribe อ่า
ใช่คือน้องๆเนี่ยน้องน้องน้องๆอย่างอย่างที่บอกว่าเราเป็นทีมเดียวกันถูกไหมคะแล้วก็เวลาเรามีอะไรเราคุยกันหมดสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี่ยที่เราไปไปไปที่โรงพยาบาลเด็กนะคะเพราะว่าน้องเอ่อทางทีมของ Channel เอ่อ Cullen Hateberry Channel เนี่ยก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ยมาจากแฟนคลับมาจากแรงสนับสนุนของเอ่อคุณผู้ชม supporter คนที่คนที่ติดตามรวมถึงลูกค้าด้วยที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
อืม
น้องๆน้องๆน้อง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 รู้สึกว่าเป็นเพราะว่ามีเอ่อมีแฟนมีคนที่สนับสนุนเยอะขนาดนี้เลยเลยสามารถมาทำสิ่งดีๆให้กับเอ่อสังคมได้ค่ะ
แล้ว
อืม
จริงๆน้องๆดีใจนะคะที่ได้รับแรงแรงสนับสนุนเยอะอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทุกคนสนับสนุนมาค่ะเรา return กลับสู่สังคมค่ะ
อืม
เราอยากทำให้อยู่แล้วนะคะสิ่งที่สนับสนุนทุกอย่าง
อืมอืม แสดงว่าอย่างก็อย่างเงินสามล้านนี่ก็คือมาจาก ช่องแล้วก็สปอนเซอร์ที่คน donate เข้ามา
แล้วก็ลูกค้าที่ ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะคนไม่ได้ donate ค่ะอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของน้องที่ได้จากการทำงานนะคะ
หมายถึงทำงานจากช่องหรือว่า
ใช่ค่ะทำงานที่มาจากลูกค้ามาจากและการการ
ใช่
subscribe ทุกอย่างเนี่ยค่ะ
อ่ะอ่ะ
เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะ
เป็นเงินส่วนตัวของน้องค่ะแล้วเราก็มาเอามาบริจาคไม่ได้มาจากมาจากการเรี่ยไร
อ่ะอ่ะเพราะหลายคนตกใจว่าว่าอุ้ยอยู่ดีเงินมันค่อนข้างที่จำนวนเยอะ
ค่ะ จริง ๆ แล้วน้องทำงานไม่ได้เกี่ยวกับตัวเงินค่ะ
อืม
อืม น้องอยากทำด้วย passion แล้วน้องตั้งใจค่ะ
อืมอืมเราดีใจมากดีใจมากแค่ไหนพอเมื่อวานภาพมันออกไปหลายคนยิ้มรู้สึกว่าเลือกไม่ผิดกับด้อมนี้ด้อมใจฟู
อ๋อ ก็ต้องก็ต้องถ้าถ้าตอบในในมุมของน้องๆน้องๆก็คนก็มีความสุขที่ได้ทำแบบนี้ที่ทำสิ่งดีๆ และน้องก็ย้ำเสมอว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยสิ่งที่ดีที่ที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าได้แรงได้แรงสนับสนุนจากจากแฟนๆทุกคนครับ
อืมแต่ว่าน้องก็โอเคกับสิ่งที่
happy มากน้องเป็นคนคิดเองครับน้องเป็นคนคิดเอง
เอ่อสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากขอบคุณด้อมใจฟูไหมครับว่าที่เขากระสนับสนุนมาถึงสองล้านเนี่ยตรง
จ้ะ สองล้านเจ็ดยังถึงสองล้านเจ็ด subscribe ใช่ไหมครับ ก็ตัวแทนของช่อง Cullen Hateberry นะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะครับ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังก็ต้องขอบคุณทุกแรงสนับสนุนนะครับ ขอบคุณเอ่อเอ่อแรง support ทั้งเอ่อคนที่ติดตาม แล้วก็คนที่ดูยอดวิวที่มันเพิ่มขึ้นเหล่านี้ล้วนเป็นแรงบันดาลเอ่อเริ่มเป็นกำลังใจให้น้องได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆ รวมถึงทำสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคม ขอบคุณมากๆครับ
อืม
ขอบคุณนะคะ
สุดท้ายเราจะได้เห็นน้องแดนเล่นละครไหมครับ
อ๋อเป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ
คู่กับใครคู่กับพี่จูดี้เหรอ
อ่ะวันนี้เรารับบทเป็นก็วันนี้
พี่จูดี้เป็นนางเอกน้องแดนเป็นพระเอก
น้องแดนเป็นไปได้
เราอาจจะรับบทเป็นอะไรพี่จูดี้ถ้าเล่นคู่กัน
ก็เขาถึงเขาเป็นแม่อะ
อ่ะถ้าเป็นนางเอกอ่ะถ้านางเอกไม่มาเออถ้า
เอานางเอกได้นางเอกรับถ้าเป็นแม่คิดดูก่อน
อ่ะแล้วถ้านางเอกต้องเล่น love scene อ่ะ
ไม่รับบทแบบฮะ
ถ้าเล่น love scene เราถามผู้จัดการเขาเลย
ถ้าบทนางเอกแล้วไม่เล่น love scene ก็ไม่เล่นถ้าบทแม่แล้วเล่น love scene เล่น
อะไรก็ได้
ขอให้ love scene บทคนใช้ก็ได้รับหมด
ไม่รับนะผู้จัดการไม่รับแล้วนะ
ไม่รับผู้จัดการไม่รับผู้จัดการกันซีนนะ
โอเคขอบคุณครับ
เจอกันซีนค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ